สวัสดีจ้าแม่เพรียว ชาแนล โอ้ย้อนแสงเนาะแสงมันเข้าไปในโทรศัพท์เลย
หมด
แม่เพรียว ชาแนลค่ะมื้อนี้หันแม่เพรียว ชาแนลมาดูวิธีเก็บผักหวานเนี่ยนะคะเมื่อเช้าก็มาสัมภาษณ์เพิ่นแล้วว่าเพิ่นมีวิธีเฮ็ดแนวใดว่าให้ผักหวานมันออกยอดแบบ อย่างด่วนอย่างจีค่ะอย่างเร็วดกขนาดค่ะ นี่นะคะดูเด้อ นี่นะคะ กูขึ้นได้ยังบ่
ขึ้นทำไมอ่ะ
จะถ่าย
จะบ้าเหรอ
อ้าวก็ตีนจวยเด้
ไม่ต้อง
<laughs>
ดูว่ามันไม่มีที่นี่
ใส่เออเนาะลืมนึกว่าขึ้นกำแพง
ตลกเลย
<laughs> จับเจือได้กระเตาะอย่าดีดลงใส่หูดังกูได้
ไม่มี
เดี๋ยวไปเสริมจมูกใหม่ได้ตจับเจือเด้อ นี่นะคะเบิ่งผักหวานนี่เด้อเบิ่งนี่ นี่นะคะนี่ ลึกค่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ค่ะ เพิ่นกำลังเด็ดกำลังขึ้นอยู่นะคะ
อ่อนไปไหมอ่ะ
ย้อนแสง ย้อนแสงตะเวน
นี่มันอ่อนมันนี่มันแก่เกิน
ตกบันไดชนิดละเบ้อ นี่นะคะ
มันแล้วแต่เลย
เพิ่นกำลั
เนี่ยมัน
งเด็ดยอดผักหวานอยู่นะคะผักหวานป่าที่เพิ่นปลูกเองนะคะเนี่ย
ที่มันไม่เสมอ
แสงกับแวบแวบแวบอยู่แสงย้อนแสงใน วันนี้หันกะว่าเด็ดมาต้นเลยบอกมาเนี่ย
เด็ดหมดแล้วไว้ข้างใน
พอออเดอร์รัวเนาะออเดอร์รัวรัวเลย
เด็ดหมดเลย ใส่กระทะให้เลย เออใส่กระทะเอาฝาปิดจบแล้ว
อ๋อ2 ทุ่มก็บุญเจียอีก โอ้ถ่ายในใดก็บอกคักไอ้เอ้ยอาตูนี่ก็ดิ
ใส่ควัดใส่กระทะเอาใบมะกรูดลงเอาอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปไม่ต้องใส่น้ำจบ
ไปติดตามต่อเลยนะคะ
ว่าจะเก็บหมดมันหมดหรอกมันอ่อน
นี่เด้จุ่มไต้นี่เด้มันยาวเนี่ยมันก็เลือกตัว จุ่มไต้นี่ก้อนหรอวะตัวมันใหญ่เนี่ย มาชมต่อนะคะ กำลังขึ้นเก็บอยู่ค่ะ ผักหวานค่ะ เคยชั่งกิโลอยู่บ่เวลาเฮาเอาลงเนี่ยบ่ ถึงโล2 โลไหม มันเบาเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
มันเบา
5 ขีด 6 ขีดเนี่ยก็พลึกแล้วแม่นบ่เธอ
ไม่มั่นใจนะ ไม่ได้ชั่งขีด
ก็แปลว่าขายถูกอยู่ได้20 บาทเนาะเธอเนาะ
ขายให้เขากินไปเถอะ
เนาะ
ไม่ได้คิดว่าจะเอารวยกับหวานต้นเดียว ขายให้เขาได้กินได้นี่ด้วยกันนี่แหละไม่ได้คิดอะไรมาก
กำลังเด็ด
ถ้าจะให้เฉยๆเลยมันต้องได้ทุกคนหรือเปล่า
มันก็กระไรอยู่เนาะ
มัน
ก็กระไร ตามต่อเลยค่ะ โอ้สุดยอดเลยชัดนี่เบิ่งเลย
อะไรอ่ะ
อยากให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆนะ
ชัดขนาดไหนอ่ะ
ชัดเลยนี่
ดูอะไรชัดก่อน
ดูเด็ดยอดผักหวานหั่นละ
เด็ดไปเลย เด็ดออกมาไม่ต้องเด็ดอันนี้มันนะ
เด็ดกับชูใส่กล้องเลยนะเฮ้ยเวลาเด็ดก็ดีนะ
มีหรอ
ชูให้แน่ชูให้เบิ่งได้นะ มันมืดว่ะมันย้อนแสงว่ะ ชูแน่ตัวนี้หัดเป็นปุ่มเนี่ย
ชูเนี่ย
ก็ชูกับแวบๆว่าท่านอาเทน ชูก็ดี
สู้ตาย
เพิ่นกำลังเด็ดอยู่นะคะเบิ่งนี่โอ้ยยุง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 เฮ็ดค่อย
ไหนอ่ะ
กัดแก้มแล้วกัดแก้มแล้ว
ไหนอ่ะ มีเหรอพูดไปเรื่อย
อีหลี ไปคนเอาโต๊ะตะกี้เนี่ยมันนำมาเลยว่ะ อยากมืดนิดนึงนะคะเบิ่งนี่ เบิ่งผักหวานเพิ่นเนี่ย ย้อนแสง นี่นะคะเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ค่ะ
นู่นไอ้นู่นมาแล้วนู่นไทยนู่น
กำลังเด็ดผักหวานตามออเดอร์ที่ลูกค้านะคะนี่ ผักหวานป่าบ้านเฮานั่นแหละจ้า เพิ่นมีวิธีแบบ เพิ่นมีวิธีเฮ็ดให้ผักหวานนี่สามารถ
ใส่ทำบ้าเลยวะ
ออกยอดแบบ กินได้ทั้งปีนะคะ สูตรเพิ่นก็บอกไปแล้วคลิปตัวเมื่อเช้านะคะ คลิปนี้คือเด็ดผักหวานจำหน่ายค่ะ เพราะเพิ่นนัดกับแม่เพียวนะคะแม่เพียวบอกว่า นัดตอนเย็นๆค่ะ4 โมงเพิ่นว่าเวลามันอ่อนเพราะว่าไอ้แดดมันสิบ่ส่อง ตาเพิ่นค่ะ
แดดเจ้าค่ะ
เจ๊จับกระเตาะให้แน่เจ๊
ไม่ต้อง
ป้า อายุเยอะ กลาเจ็ด <laughs> มาดามเอ้ยกลาเจ็ดเลยมาดาม
จุดขาย
กลาจุดเจ็ดจะได้มาดามเอ้ย มาดามกุ้มเอ้ยปะ เต็มอันนั้นแหละ เต็มกระตะเบิ้งในกระตะแน่เบิ้งในกระตะแน่
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
เก็บเนี่ยนะมันจะล้นเลยฮะนะไปเทแม่ มาอีกกระทงตัวใส่ว่าเทเทในกระมังเลยบ่
ยัง
แกงยังเอานกคุ้มแกงไหม
ฮะ
นกคุ้มแกงใส่บ่
เอานกอย่างนะ
นกคุ้ม
นกคุ้มที่ไหนเจ๊
ของเจนี่ไง
ไหนอะ
<laughs>
เจ๊มีนกคุ้มด้วยเหรอ
เจจะไปปล่อยอย่างเนี้ย
นี่นะคะอาเจ๊ อาเจ๊ใหญ่ของไอ้ แม่เพียวเด้อนี่ขาดอาเจ๊ไม่ได้นะคะ
แม่ป้า แม่ป้า
สมาก่อนกดจูสมันจักดงเบะไป ป่าเฮียทะโพไปไทยปันกับมันไม่ส่งเที่ยว
เพื่อจะได้ไปแล่นเขาเพื่อน
ใครวะ
สงสัยจะมา
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
สงสัย
เออ หมาแล้วคืนนี้เหรอ
เจ๊เจ๊ไม่สายยื้อจะโทรศัพท์ให้เด้อเจ๊อะไร
สงสัย โอ้ยดูนะคะ
เอออะไรอะไรมอนเฮิมจมอยู่นะ
จมอะไรอ่ะ
จมโจะสนายเยคล้ายๆกับว่า
ทรมานสัตว์
<coughs> เอาไว้
โอ้เจ๊หนูคุ้มอ่ะ
เป๊กใครกับเป๊ก
เอาไปปล่อย เอาวะล่ะเอามา เอาแล้ว
โอ้ยอะไรอ่ะอะไรกัด
จะว่ายุ่งจะว่า
แล่นเขาเฮือนพวกคืนมาพวก
ไม่ฉันรู้สึกก็มี <laughs> รอก่อนนะเจ้าค่ะ
ข้างลุ่มเลยโอ้ตะบือแล้ว
ปอรอก็น่าเจ้าค่ะระโบละอายะมาดามไปเท่ากันโลนแต่ไม่เจอเท่าไรยี่ระเบอ ไปรอก่อนนะคะ เจ้าค่ะไป หนูมานั่งเนี่ยนั่งอยู่บันได
นั่งกับไม่ป้าเขาก็ได้
โอ้พูดกันบ้าวเจ้าโอเอเนาะ
เออไม่ว่าแหละ
บาละเนนวางเลยดอกจังหน่อยเนาะ โอ้ยลายขนาดค่ะท่านผู้ชม พลึกพล่ำ บนเพิ่นเด็ดนี่ค่ะ แต่ละยอดค่ะ แล้วลึกลง
เพียวเบื่อไหมลูก เบื่อไหม หน้าเหมือนไม่สนุก เบื่อแม่ เบื่อแม่
ไม่ค่ะเขาชินแล้วค่ะ เขารู้ว่าแม่เขาอีก
ขาดค่ะ
เดี๋ยวติดตามต่อนะคะ
เลือกเด็ดเลี้ยว
นี่นะคะแต่ละยอดดูนะคะ
อันนี้มันไม่เสมอเห็นไหม
โอ้กอกตก
อะไรอ่ะ
มันวอกแวกวอกแวกมันยาวโพดเด้
อันนี้คืออ่อนสู้ตายแล้วนะเนี่ย
นี่นะคะแต่ละยอดนะคะชมนะคะ
วิ่งหล่นแล้ว
โอ้ยเสียดายเสียดาย
อะไร
เพิ่นไปสตีนแกระก็ได้แคม ไปสตีนแกระก็ได้ โอ้ยทางนี้สว่างแกเอ้ยนี่ มึงนี่ค่ะแต่ละยอดนะคะนี่ แต่ละยอดค่ะบุญ นี่นะคะผักหวานป่าค่ะ แล้วนู่นเหรอ ชมแต่ละยอดนะคะสุดยอดเลยค่ะผักหวานโอ้ยอลังการขนาดเลย ลักเด็ดอยู่นอกรั้วนี่บ่ตะเลงอะ
อะไรอ่ะ
ขโมยเด็ดผักหวานข้างรั้วนี่
เด็ดไปเถอะ
นะคะ
กล้องอยู่ข้างบนนู่น
ใช่
นู่น
ลองน้ำโอ้ลองน้ำบ่
กล้อง
กล้อง
จะโดนจุ๊บเอาเลย
<laughs> เอาจุ๊บไปเลยเฮ้ย เอาจุ๊บไปเลยอ่ะ
อ่ะไม่ถ่ายเลย
ถ่าย ใส่
โอ้ทำไมยุงกัดอ่ะ
ยุ้งจ้ะวะนี่นะคะ กระจาดหนึ่งค่ะโอ้ยสุดยอดเลย
ตะกร้า
ไปเทพ่นบ่
200 กว่าบาท
กำลังแบ่งพูดผักหวานค่ะ
ขอแบ่งพูด
ไม่พูดผักหวาน
ที่นี่แบ่งพูดเด้อ
เอา
อ้าวจะไปพูดแม่ละวะยาย
ออกเลยเขาเอาตัวไม่ใส่นะ
ก็ผักหวานขาย
เข้าใจบอก บัดนี้เนี่ยหมอเก่าก็เขาก็กินเงินด้วยบัดนี้เลย
คุณยายเพิ่นกำลัง
เขาบอกอยู่ข้าง
จัดอยู่ค่ะ ว่าได้กี่กองกี่กอง
งอเก่าเขาว่า
แล้วแต่มือเพื่อนเอาตะกร้ามา
หมดครึ่งแล้วบะ
ยัง
ยังอีกเลยยังไม่หมดเลยยายยังไม่ครึ่งเลย
อืม
อ๋อได้ลายเอาหมดเลยนะ
ยังอีกฮะ
ยังอีกแล้ว
แล้วก็พวกเราแม่อันเพียงเพิ่ม
เออมาย้ายมันเออมาไหนแต่ไม่ไปล่นนะจ้าขนาดไหน มึงโทรศัพท์ให้ไหน เบิ่งค่ะเบิ่งนี่ โอ้ยงามขนาดเลยแจ่มขนาดใหญ่เลยหนึ่งโทรศัพท์เลย โลหนา ใช่เด้
ชิงกองแบบ
ที่เด้
บุญสิกอง
เออแบบเนาะ
เออแม่นอันน่ะ
สีใสขนาดเนาะ
เพราะว่าสีมัน
เกี่ยวกับโทรศัพท์เนาะ
กองละซาวละกองละซาว
ทำ
เหมาะกับบืนเนาะใจเนาะ
ฮะ
เหมาะกับบืนเนาะ
บืนนี้
บืนนี้
คนทำแล้วนะคะเนี่ย
ไปแล้ว
ปะค่าย